พอละ
เฮ้ยมันเป็น ปีที่แบบว่าเจ็บไข้ได้ป่วยเยอะมากนะครับ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ วันนี้นะฮะเราได้มาเที่ยวกระบี่นะครับ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่แบบว่าท่องเที่ยวนะครับผมเพราะว่าเบลล์อิกึนะครับผมพามาเที่ยว กระบี่นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปที่เกาะพีพีกันนะครับ ก็ตอนนี้ นี่เบลล์อิกึกำลังมาดูดิ <laughs> ตอนนี้พ่อแม่เล่นน้ำกันใหญ่เลยดิ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาเล่นน้ำกันดีกว่าปะ แม่งโคตรสุดอะแต่เพราะว่าทำไมมันมืดใช่ไหมเพราะว่าเรามาถึงที่นี่ตอนเย็นแล้วนะครับผม
เฮ้ย
เอ้ย
ยัง
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ก็คือ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปเที่ยวนะครับ
เอ๊ะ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 
ลงมาเฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
นั่นคลิปอยู่ นี่ดูทุกคนโอ้โหน้ำก็ใสอะเย้เท่ พุ่งเหลาโชว์หน่อยพุ่งเหลาโชว์หน่อย เอาละดูนะดูนะมันเป็น ที่ชอบเล่นแบบนี้นะครับเวลาเจอสระว่ายน้ำนะครับผม ก็โคตรคูลอะครับน้องๆว่าไงวะ ไปเล่นดิแป้ง
ไม่เอาอ่ะ
ไปเล่นปะ
ไม่เอา
นี่ก็จะเป็นทะเลดูดิ
พรุ่งนี้เช้านู้นแหละพี่พิน
แต่มันมืดแล้วนะ แต่นี่มันมืดแล้วนะที่นี่เรามาพักถือว่า เราโชคดีนะครับเพราะว่า เดี๋ยว
เรามาช่วงโปรค่ะ
<laughs> ก็คือมันเพิ่งเปิดได้ประมาณ3 วันนะเพราะว่ามันติดช่วงโควิดนะฮะที่นี่ที่จริงปกติ 1,700 บาทแต่ตอนนี้เราพักแค่1,000 เดียวนะครับผม เหนื่อยดำน้ำมากิน <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวที่เกาะพีพีกันนะครับผมแต่วันคืนนี้เรามาพัก ที่นี่ก่อน เด็กมันนอกเนาะไม่เคย ได้เจอแบบนี้
ใช่เรามานี่ทุกคนมองอ่ะเพราะว่าเราแต่งตัวแบบสุดๆมาก
น้องก็แต่งตัวแบบบ้านๆอะไรประมาณนี้
<laughs> ใช่
นั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ มึงก็รีบลงเถอะว่ะ
เอ้ยกูก็ตัดอยู่เพิ่งถึงไง
นี่ดูคนขยันนะ
ยังไม่ได้
พี่ยังไม่ได้ตัดเลย
ไม่ช่องมึงโดนแบนไง
มันตัดเลย มึงก็จี้เกินว่ะ
เอีย มึงไปทำอะไรนะ สองสาวร้านนวดโดนแบนเลย
ไม่ใช่นี่ไอคนนี้อยู่นี่นี่
แล้วอันนี้ถ่ายคลิปรวมพรุ่งนี้ไหม
ไม่รวมเอ้ยรวมเลยก็ได้
โอ้ รวมอ๋อ โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันที่เกาะพีพีเพราะว่า
เกาะพีพีครับทุกคน
มาที่นี่แล้ว
เรือส่วนตัวครับทุกคน โทษที
เรือหางยาว
นี่บอกเลยคือก็พาเรามาเที่ยวนะทุกคนเดี๋ยวไปติดตามพรุ่งนี้กัน
<laughs>
เดี๋ยวตอนนี้ขอเล่นน้ำกันเถอะไป พอที่ระวัง อ๋อ พอละ พอละ อุ้ยโดนขอบเหี้ย ไปพอละเดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้ครับผม
โอเคครับผมก็เมื่อกี้นะฮะก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าเห็นผมตอนที่ผมโดดไหม ก็คือ โดดลงไปแล้วแบบว่ากลับเข้าฝั่งแล้วมันตีนเท้าข้างซ้ายอ่ะมันไปโดนตรงขอบ ไอ้ขอบบันไดอ่ะที่อยู่ใต้น้ำอ่ะก็คือแบบว่า โคตรเจ็บแล้วแบบว่ารู้อะไร รู้หรือไม่ว่า มันอ่ะไปโดนแผลที่หายสนิทของที่ผมไปยกล้อแล้วล้มอ่ะที่เปิดเจ็ดที่เย็บ7เข็มอ่ะเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันเนี่ยดู เนี่ยทุกคนเนี่ยเอาอีกแล้วครับผมหาเรื่องครับผม แล้วก็เมื่อกี้ก็ได้ทำแผลไปแล้วนะครับผม ใส่เป็น ล้างน้ำเกลือแล้วก็ใส่เบตาดีนเข้าไปนะ ก็ตอนนี้ยังไม่รู้สึกแสบนะเดี๋ยวก็จะนี่ละ มันเป็น ปีที่แบบว่าเจ็บไข้ได้ป่วยเยอะมากนะครับก็ ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะทีแรกกะว่าจะมาเที่ยวแบบสนุกๆพรุ่งนี้ต้องไปเที่ยวทะเลนะครับผมไม่รู้ว่าถ้าแผลโดนน้ำทะเลเนี่ย มันจะ แสบหรือไม่นะครับผมเอาตรงๆแผลเล็กมันเล็กนิดเดียวแหละแต่ถ้าอยู่ปกติอะเดินได้ปกติก็คือ มันไม่มีอะไรที่แบบว่ามาทำให้มันแสบแต่พอไปลงน้ำทะเลนี่แบบว่าพรุ่งนี้กลัวแสบมากๆนะครับ แสบจริงๆก็เป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าไม่อยากให้เกิดขึ้น ก็คืออยากฝากให้ทุกคนแบบว่า ทำอะไรให้แบบว่าหากอยากฝากให้น้องๆอ่ะทุกคนแบบว่าทำอะไรก็แล้วแต่ให้ระมัดระวังให้มากที่สุด อย่าให้เกิดเป็นปัญหาหรือว่าเป็นตัว เป็นตัวถ่วงให้กับทีมอะไรพวกเนี้ยอยากให้แบบว่าไปสมบูรณ์เรียบร้อย perfect 100% นะครับผมก็ระมัดระวังกันให้ดี อย่างเช่นก็เหมือนการขับรถในทางหรือว่าในสนามใครบอกว่าเป็นปลอดภัยเอาจริงๆอ่ะมันก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับผมในสนาม ยกตัวอย่างอย่างเช่นกม. 18คุณวิ่งไปเนี่ยคุณยังไม่รู้เลยน้องๆอ่ะยังไม่รู้เลยนะครับว่า เราขับแค่ออกตัวเรายังไม่รู้เลยว่าใครจะท้ายปัดใส่เราไหม หรือว่าใครแบบว่าสะบัดคุมรถไม่อยู่แล้วพาเราไปล้ม หรือว่าเราสะบัดแล้วล้มเอง แล้วยังแถมยังไม่พอสมมุติว่าไปถึงท้ายแท็กอย่างเงี้ยไอคนข้างหน้าผ่อนชะลอเรากำลังบิดไปเต็มที่เลย ไอ้นั่นผ่อน เราบิดเต็มที่เสยท้ายตูด นะก็ เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับผมนี่ก็เหมือนกัน ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น นะครับก็ฝากทุกคนนะครับ ใช้ชีวิตให้แบบระมัดระวังให้มากที่สุดนะครับไม่งั้นจะเป็นแบบผม <laughs> เมื่อกี้นางแป้งลาดไปดีๆให้เกือบตาย ไปละจะนอนแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะให้ทุกคนมาดูห้องว่า เราเป็นคนบ้านนอกเนาะเราเพิ่งมาแบบว่ามาเที่ยวที่แบบหรูๆอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นห้องแบบไหนนะครับทุกบางคนอาจว่าเอ้ยก็ห้องปกติก็เรื่องของคุณนะครับแต่ผมจะให้แบบว่า น้องๆหรือใครที่แบบว่ายังไม่มีโอกาสที่จะได้มาเที่ยว แบบนี้นะครับ ก็จะให้ทุกน้องๆคนที่ดูแบบนั้นเนี่ยได้ดูกันว่า การมาเที่ยวแบบเนี้ยมันต้องแบบว่าต้องราคามันจะแพงนะหรือราคามันจะนี่นะอะไรประมาณเนี้ยก็อยากให้ทุกคน ได้ดูนะฮะว่า ห้องประมาณเนี้ยราคาเท่าไหร่นะครับผม นี่ดู มีอะไรบ้าง ดูห้องดูการตกแต่งห้องนะฮะ ห้องก็จะมีไฟแบบว่าไม่ใช่แบบว่าไฟอยู่กลางห้องเลยนะเขาจะตกแต่งไฟแบบมีสไตล์นะฮะแล้วก็เป็นไฟสีส้มนะครับผม
มีตู้เย็นด้วย
ดูนะฮะ มีทีวีมีห้องน้ำไปดูห้องน้ำดิเปิดห้องน้ำให้น้องเขาดูดิ
ไปจ้า แป้งชอบกระจก
มีกระจกด้วย เนี่ยอันนั้นก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผม
ทุกอย่าง
มีตู้เย็นมี
มันสวยหรูนะ
เห็นไหม
แต่นานๆไหนเราจะได้เที่ยวทีหนึ่งนะคะเพราะว่า เราไม่ได้มีงบหรืออะไรเงี้ยคือมันเป็น่
ใช
ที่เรามาเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเนื่องจากหลังโควิดเนี่ยคือโปรโมชั่นมันเยอะมากเลยแทบจะทุกที่เลยเราก็ถือโอกาส
ก็จริงๆอ่ะที่นี่อ่ะถ้าปกติราคาปกตินะ 1,700 บาท
ต่อคืน
แต่ ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบว่ากำลังพ้นวิกฤตโควิดมาคนมันยังไม่แบบว่าพลุกพล่านเขาก็เลยลดราคา drop ลงมาเยอะมากเกือบครึ่งหนึ่งเหลือแค่999 บาทนะครับผม ก็1,000นั่นแหละ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยไม่ทันได้ระวังนะครับ
ตายตายไปซะ ไปตายซะ
เดี๋ยวกูก็หาเมียใหม่ซะหรอก
<laughs> กูไม่เคยขอ
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันที่เกาะพีพีนะครับผมว่ามันจะสวยสักแค่ไหนเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปดูนะครับ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe กับพี่ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ